บ่ได้กินข้าวเหนียวลำไยที่ไหนที่อร่อยแบบนี้มาก่อน เขาเจ้าเฮ็ดขายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เขาเจ้าก็หวงเครื่อง นี่เฮาบ่ได้หวงเครื่อง พ่อแม่พี่น้อง เฮาเต็มที่กับเครื่อง มาพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน ข้าวเหนียวลำไยถูกใจถูกปากตาของหลายที่สุดค่ะ นี่ ถูกปากถูกคอตาของค่ะ ข้าวเหนียวลำไยป้าตุ้ยกระปี๋จ้า